สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของโคลง 4 สุภาพนะคะ เป็นการสรุปภาพรวมให้ได้ทราบกันคร่าวๆก่อนนะคะ ในส่วนนี้จะเป็น ในเรื่องของฉันทลักษณ์นะคะ คือโคลง 4 สุภาพเนี่ย1บทจะมีทั้งหมด 4 บาท ในแต่ละบาทจะมี 2 วรรคค่ะ วรรคหน้ามี 5 คำ วรรคหลังเนี่ยบาทที่ 1 ถึงบาทที่ 3 มี 2 คำ ส่วนบาทที่ 4 มี 4 คำ นะ การสัมผัสนะคะคำสุดท้ายในบาทที่ 1 จะสัมผัสคำที่ 5 ในบาทที่ 2 และบาทที่ 3 แล้วก็คำสุดท้ายในบาทที่ 2 จะสัมผัสคำที่ 5 ในบาทที่ 4 นี่เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ ส่วนสัมผัสระหว่างบทนั้นคำสุดท้ายในบาทที่ 4 จะสัมผัสคำที่ 1 หรือ 2 หรือ 3 ในบาทที่ 1 ของบทถัดไปค่ะ นี่เป็นเรื่องของโคลง 4 สุภาพเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของคำเอกคำโทด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ